นะคะ แล้วก็นี่ก็นานนมเนมาแล้วนะคะ ผ่านมาเป็นเกือบปีนะคะ เราไม่ได้อัปเดตเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆเรายังอยู่นะจ๊ะ ก็ยังไข่ปกตินะคะ ก็เราได้เป็ด อ่ากากีคัมเบลมาเพิ่มสองตัวนะคะ เพราะว่า น้องติดรถเข้ามานะคะ นี่ เขาให้มานะจ๊ะ นี่ดอลลาร์นะคะ ตัวนี้ชื่อดอลลาร์ แต่ไก่เราก็ยังอยู่นะคะ ผัดขน ดีจังเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าใกล้จะหนาวแล้ว แต่พื้นเรายังไม่แห้งเท่าไหร่นะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงฝนตกเนี่ย ก็ยังแฉะมาอยู่เรื่อยนะคะ เรากะว่าถ้าพื้นแห้งเมื่อไหร่เราก็จะเอาทรายลงให้นะจ๊ะ เด็กๆก็ยัง เล่นน้ำค่ะ มีดอลลาร์ <coughs> อันนี้เป็น กลายจะดูเป็นบ้านร้างไปแล้วนะคะ ไม่มีคนอยู่ ปิดมุ้งก่อนนะคะ <laughs> เป็นบ้านพักสำหรับเผื่อใครป่วยนะคะ ให้อยู่บ้านนี้ ตัวนี้ก็อิมานูเอลกับ โคเอนะ โตขนาดนี้แล้วนะคะ น้องก็จะจะได้เกือบสองขวบแล้วนะ เช้านี้ก็ ถ่ายน้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนน้ำในสระให้นะคะ นี่แล้วนี่ <laughs> พี่อ้วนโจแอล พี่อ้วนโจแอลอยู่ข้างนอกอะ ตรงนี้เป็นหมีภูนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้ตัวละสี่กิโลกว่าๆนะคะ แล้วก็นี่หัวหน้าแก๊งหลานปู่เรานะคะ หลานปู่เขาก็ยังรักษาหุ่นอยู่เหมือนเดิม ขึ้นไม่ได้ละหมีภูน้ำยังไม่เต็มรีบลงมาเล่นกันก่อนนะคะ โจแอลลงมา โจแอลนี่เกือบห้ากิโลเลยนะคะเนี่ย พวกนี้ก็จะอายุ สองขวบกว่าๆนะคะ สองขวบครึ่ง ถ้าถ้าเดือนเมษาก็จะสองขวบครึ่งพอดีมั้ง เอ๊ะ เรารับมาช่วงกรกฎาเนี่ย หลานปู่เขาผอมไหม เขาบินออกไปได้ อ๋อ หลานปู่อยู่นี่ เนิ่นเนิ่นหมีภูไปนะคะ บินเกือบไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าหนักตัวเท่าหน่อย ยังไม่เบื่อเลยนะคะ สอง สองปีกว่าแล้ว ตอนแรกเราเอามาลองเลี้ยงเลี้ยงดูว่า เออ เผื่อ เผื่อแบบ จะเบื่อจะอะไรนะ เออ ยังไม่เบื่อนะคะ เด็กๆก็ยัง แข็งแรงกันนะคะ ก็มีไก่ไข่ทยอยกลับดาวไปบ้างนะคะ ตอนนี้ไก่ไข่กับ ไก่ เหวิงชางนะ รวมกันแล้วก็เหลือสี่ตัวนะคะ อันนี้เป็นเจ้าโคเอนะคะ ที่มันขาไม่ค่อยดีอ่ะ นะคะเนี่ยเท้าดูเท้าเขาเลย เท้าพิการเล็กน้อย แต่วิ่งได้เก่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีคนให้กล้วยเรามานะ เราก็มากล้วยมาวางไว้ เผื่อเขาหิวเขาจะกิน <laughs> สงสัยจะไม่หิวอาหารเต็ม อาหารเต็ม เหลือเต็มนะคะ หน้าหนาวรู้สึกว่าจะกินน้อยลง เริ่มหนาวมาสองสามวันแล้วนะคะ เขาก็กินอาหารน้อยลง ก็พี่ให้เท่าเดิมแต่รู้สึกว่าจะเหลือกัน นี่สภาพภายในของเรานะคะ ก็เก่าตามสภาพไปนะคะ เพราะว่า ก็ต้องมีสนิมมีอะไรบ้างนะคะ ก็สิริรวมแล้วก็จะสองปีครึ่งแล้วนะคะ เราเลี้ยงไก่มานะคะ อย่างตรงเนี้ย ถ้าฝนตกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหน้าหนาวพี่ก็จะเช็ด หน้าหนาวก็จะเอี่ยมสะอาดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นคราบ ฝนอยู่นะคะ เพราะว่ายังครึ้มอยู่เลยนะคะ เนี่ย อย่างวันนี้นะคะ เนี่ย ตอนเนี้ยอากาศ อ่า แปดโมงครึ่งเนี่ยนะคะ ก็ครึ้มยังไม่มีแดดเลยค่ะ แดดยังไม่ออกนะคะ วันนี้ เด็กๆเล่นน้ำกันนะคะวันนี้ เจ้าแอล <laughs> กระตุกกระตายนะคะ เนี่ยโดดไปละ สำหรับ โอ่งเนี่ยนะคะ พี่จับนอนไว้อย่างนี้นะคะ มีคนถามมาว่าโอ่งตัดยังไง พี่จับโอ่งนอนไว้แบบนี้นะคะ ก็คือพี่จะขุดหลุมนิดหน่อย ให้ท้องโอ่งเนี่ยมันเข้าไปในหลุมด้านล่างนะคะ แล้วก็จับนอนไว้ แล้วช่างอ่ะเขาจะเข้าไปในโอ่ง <coughs> ตอนแรกเขาก็ตัดข้างนอกก่อนแหละ ตัดข้างนอก พอถึงแผ่นที่จะหลุดน่ะ เขาจะเข้าไปในโอ่งหนึ่งคนนะคะ ไปคอยรับแผ่น แล้วก็อีกหนึ่งคนตัดอยู่ข้างนอกนะคะ ไปรับคือมันจะไม่หล่นพรวเลยแหละ มันจะแบบติดอยู่ก่อนนะคะ มันจะฝืดๆอยู่ก่อน เขาก็ดันขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงออกนะคะ เนี่ยดูฝั่งนี้ดีกว่า มันก็จะดูง่ายนะคะ เนี่ย อันนี้มันจะ ดูเกะกะหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่เอาน้ำให้เป็ดอยู่นะ เนี่ยนะคะ ตัดอย่างนี้ เหลือคานกลางไว้นะคะ เพื่อมันไม่ให้มันแตกมันอะไรเงี้ยนะคะ พี่ก็จะเหลือคานกลางไว้ แล้วก็เรายังไม่ได้ทาสีใหม่นะคะ สีก็จะดูสองปีครึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้ สนุกสนานกันไปเลย ไอ้คราบนี่ก็จะเลอะหน่อยนะคะ พี่ก็ไม่ได้ทาข้างในใหม่ด้วย ได้แต่ถูเอานะคะ คราบบนมันเอาไม่ออกนะคะ เพราะว่าเป็นนานมาแล้วนะคะ ช่วงใหม่ๆจะสวยมาก แต่ถ้าเรามีเวลาบ้างเราเอาน้ำออกหมดแล้วก็ทาสีทับได้นะคะ แต่เด็กก็จะอดเล่นน้ำไปหนึ่งวัน สองวันนะคะ กว่ารอสีแห้งรออะไร น้ำยังไม่เต็มเลยลงมาเล่นกันก่อนนะคะ มันจะขึ้นยาก น้ำระดับน้ำกับปากโอ่งมันห่างกัน โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว นี่นี่นี่โอ้โห ลูกอ้วนของเรานะคะ เนี่ยแหละ สภาพ เอเขาออกไปละ ออกไปยืนกับสาวๆแล้วค่ะ เหลืออิมานูเอลนะ ยังสนุกอยู่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้มาเล่นที่นี่กันนะ เอกับแอล เพราะว่าพี่แยก เอ เอกับแอลเป็นตัวผู้นะคะ ก็แยกไม่ให้อยู่กับตัวเมีย แล้วก็ อยู่กับตัวผู้รุ่นแรกสามตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะ กัดกัน จิกกันนะคะ ก็พี่ก็จะรับมาเล่นน้ำบ้างนิดหน่อยนะคะ เอกับแอล แล้วก็พอเล่นน้ำเสร็จแล้วพี่ก็ พาเขากลับนะคะ <laughs> รกหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเปลี่ยนสลับนะคะ จากหน้าฝนเป็นหน้าหนาวต้นไม้มันก็จะแห้งอะไร นี่นะคะ มันจะมีกรงของเขา มีมุ้งมีอะไรนะคะ แล้วก็มีอันนี้กั้นเหมือนเดิมนะคะ กั้นรอบเลย เป็นบ้านของเจ้าเอเจ้าแอลนะคะ พอดีพี่ไม่ได้เก็บมุ้งออกนะคะ เอามุ้งเทินไปข้างบน นี่บ้านเจ้าเอเจ้าแอลนะคะ ด้านหน้า <laughs> ใบไม้ร่วงเต็มเลยค่ะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่นะคะ บ้านเขาอยู่นี่ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ พอดีพี่ยังไม่ได้กวาดให้นะ ใบไม้ร่วงเต็มทุกวันนะคะ ไม่ได้กวาดให้ วันนี้ก็พาไปเล่นน้ำ สำหรับอันนี้นะคะ พี่ก็จะใช้คล้องเอาแบบนี้ แล้วก็มีตะปูเกี่ยวตรงนี้สองตัว แบบนี้นะคะ ตอนกลางวันก็ไปเที่ยวไหนต่อไหนได้นะ เราไม่ต้องห่วง เขาก็อยู่ในนี้นะคะ หมาไม่เข้ามากัดนะ แต่ตอนกลางคืนก็ปิดเหมือนเดิม แล้วก็เอาเด็กๆเข้ากรง ตอนกลางคืนต้องเอาเข้ากรงนะคะ เพราะว่า เรากลัวพวกงู งูอ่ะคงไม่มา เพราะบ้านเราไม่มีงูนะคะ ไม่ค่อยมีงู งูใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า กลัวแบบเดี๋ยวตัวมังกรทอง ตัวเงินตัวทองอะไรมาเผื่อมี ก็ใส่ในกรงไว้ก่อน เป็น ป้องกัน กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ สวน เพราะนั้นสอง สองทีมนี้เขาก็จะอยู่แบบ อยู่ใกล้ๆกัน บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ต้นพริกเนี่ย ตอนนี้มาตากับฮอลลี่ดูสวยงามมากเลยนะ อ้วนโตเต็มวัยมากเลยนะ สองขวบครึ่ง ก็ ผัดขนแล้วก็กลับมาไข่ให้เหมือนเดิมนะคะ เขาเป็นกึ่งเนื้อกึ่งไข่นะคะ มาตากับฮอลลี่ เขาก็จะผัดขนมีช่วงผัดขนของเขา เนี่ยคือตัวแรกรุ่นแรกที่เราซื้อมาเนี่ยยังอยู่นะคะ ตัวนี้มาตานะคะ ตัวนี้ฮอลลี่ เป็นไก่เหวิงชางนะคะ โหตัวหนักติ้งเลยเนี่ย ตัวแบบอ้วนตุ๊บนะคะ แต่เขาก็ไข่ให้นะ มันกึ่งเนื้อกึ่งไข่อะค่ะ นี่ตัวนี้ชื่อแพตตี้ นี่ ติดรถเข้ามานะคะ ข้างบ้านเรามีรถ มีคนรับจ้างขน มีรถขนเป็ดนะคะ ที่เป็นรถตะแกรงตะแกรงห้องห้องอะค่ะ เนี่ยบ้านเขาจะอยู่ บ้านเขาจะอยู่เลยหลังนี้ไปอีกหลังนึง ทีนี้เขาก็ บางทีอะเป็ดตัวที่ติดตะแกรง ติดรถมา มักจะเป็นเป็ดตัวที่ป่วยนะคะ เราสันนิษฐานไปเลย ถ้าตัวไหนติดรถอำนาจมานี่คือป่วย เพราะว่าเป็ดที่แข็งแรงเขาจะต้องวิ่งลงไปจนได้ แพตตี้มาตอนแรกก็ป่วยนะคะ พี่เอายาให้ แล้วก็ดอลล่าขาสะโพกนี่เป็นแบบช้ำหมดเลย คงจะโดนเขาเหยียบ เหมือนดอลล่าเขาจะขาสั้นกว่ากันข้างนึง แกก็เลยจะวิ่งไม่ถนัดอะไรแบบเนี้ย ก็คงจะโดนเขาเขาเหยียบ สะโพกเป็นแผลก็คือสองอาทิตย์เป็นเดือนนะคะ กว่าเขาจะหายดีเดินได้ปกติอะ ก็เลยจะได้เลี้ยง เอ่อ ดอลล่ากับ แพตตี้ไว้ มาคนละรุ่นนะคะ แพตตี้มารอบนึง เป็นหลายเดือน แล้วก็ดอลล่าติดรถมาอีก นี่ไก่ไข่นะคะ เหลือสองตัว ตัวที่เป็นแผลตั้งแต่ปีแรก ปีนี้ก็ยังเป็นแผลอยู่นะคะ รอยพี่ ปิด เอ่อพลาสเตอร์ไว้นะคะ ทำท่าจะหลุด แต่ก็ติดไว้ให้ตลอดนะคะ ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้ทรายเข้าไป เนี่ย ซื้อพลาสเตอร์ติดบ้านไว้ตลอดนะคะ เพราะว่า เหลืองเนี่ย ตอนนี้ตั้งชื่อเขาเหลืองนะคะ เหลืองก็เป็นหน่อตลอดนะคะ เนี่ย แต่เขาก็ไข่ให้นะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งผัดขนเนี่ย ขนเพิ่งขึ้นนะคะ ไก่ไข่พี่จะไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ เรียกลูกสาวเฉยๆ นี่ ฮอลลี่
Become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these
<laughs> เจ้าเอ
scars. I've been going way
ตรงนี้ก็มีต้นกะเพรามาขึ้นนะคะ พี่ปลูกต้นไม้ธรรมดาดอกไม้นะคะ แต่ต้นกะเพราต้น ยี่หร่ามาขึ้นนะคะ ยี่หร่าตายแล้ว เหลือกะเพราอย่างเดียวนะคะ งามงาม
scars. Oh.
เป็นแบบไม้แขวน
I these beautiful scars. Oh,
อันน่ะอันน่ะนั่นหกเลย
oh. I'm not gonna fight back what I've become.
แพตตี้เดี๋ยวไปดูดอลล่าร์มันอยู่แถวๆนั้นนะ
Where I came
น้ำจะเต็มแล้วนะคะ
I wouldn't change it.
ดอลล่าร์ไปไหน นี่ ดอลล่าร์นี่มันชอบเล่นน้ำค่ะ เป็ดกากีแคมเบลอะเล่นน้ำแบบโคลนอะ นี่นะคะ นี่คือสภาพของเสือน้อยฟาร์มของเรานะคะ สองปีครึ่งผ่านไปคนเลี้ยงก็ไม่ท้อ เป็ดนี่เป็นคนกินนะคะ เป็ดไก่เป็นคนกินนะคะ เป็ดไก่กินได้คนเลี้ยงไม่ท้อนะคะ เป็ดก็กินไม่ทิ้งคนเลี้ยงไม่ท้อเหมือนกันนะคะ นี่ น่ารักอยู่นะคะ นี่ลากันไปด้วยบ้านไก่ของเรานะคะ เปิดเพลงให้ฟังยังไงก็เปิดตลอดนะคะ สองเพลง เอ้ย สองปีครึ่ง นี่นะคะ สวัสดีนะคะ ลาไปด้วยเด็กๆของเรานะคะ หัวหน้าแก๊ง หลานปู่ สวัสดีครับ